สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายลีสิแกงส้มไหลบัวเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ยายซื้อมาสามสิบบาท ยายสิแกงใส่ปลากระพงเนาะค่ะ นี่จ้าเตรียมพร้อมมาค่ะ ยายก็ใส่พริกแกงลงหม้อเริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มแกงกันเลยดีกว่าค่ะ จ้า มื้อนี้ยายทำแกงส้มไหลบัว ปลากระพงเนาะค่ะเนาะ ค่ะซื้อไหลบัวมา ค่ะ น้ำพริกแกงส้มยายก็เคี่ยว ได้จักพักแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ยายชอบใส่ข่าตะไคร้ลงไปอีกเนาะค่ะ ค่ะยายก็สิเอาปลาลงเนาะค่ะ มีทั้งหัวมีทั้งเนื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายสิบ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะ เพราะเดี๋ยวยายก็ต้องใส่น้ำมะขามลงไปอยู่ค่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศ ฮ้อนหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลาก็เดือดได้พักนึงแล้วเนาะค่ะยายจะเอาไหลบัวลงเนาะ ยายบ่ได้เตรียมฝา หาฝาก่อน เอาฝานี่เนาะค่ะ บ่ได้เอาฝาของเพิ่น <laughs> ฝาของเพิ่นจักมันอยู่ไสยายก็บ่ได้เตรียม ยายปรุงเครื่องดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ปรุงเครื่อง ค่ะ ใส่ดอกเกลือไปหน่อยนึงเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ยายสิใส่น้ำตาล น้ำตาลตะโนดเนาะค่ะเนาะ เป็นฝอยๆ ยายทุบให้เป็นฝอยๆเนาะค่ะ ค่ะตามด้วย <coughs> ใบมะกรูดเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวยายสิใส่น้ำมะขามเปียกไปเลยเนาะค่ะ ย่านเปรี้ยวเกินไปเนาะค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้สักพักเนาะค่ะ เดี๋ยวยายก็ จ้าเดี๋ยวมาชมกัน นี่ค่ะ ไหลแกงส้มไหลบัวกันเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายสิชิม ว่ายายปรุงเครื่องไปยังไง สิพอดีบ่เนาะค่ะ ยายลดไฟลงเล็กน้อยค่ะเพราะว่าปลาสุกง่ายเนาะค่ะเนาะ ยายย่านปลาเละ ค่ะ อืม เดี๋ยวยายใส่น้ำปลาไปอีกน้อยนึงเนาะค่ะ โอ้ยขอโทษนะคะเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะแกงส้มไหลบัวยายเมื่อย แกงใส่ปลากระพงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ นี่ค่ะ แกงส้ม ปลากระพงใส่ไหลบัวเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายสิปิดไฟเนาะค่ะ ก็จะเอาไหลบัวกรอบๆเนาะค่ะ ยายฝากชมคลิปในเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายลี่เนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ